สวัสดีค่ะ เรามาจากรายการเพื่อนช่วยช็อปนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ชั้น 2 นะคะของห้างสรรพสินค้าไฟเดย์นะคะ วันนี้เรามีรายการมานำเสนอให้กับลูกค้านะคะ เป็นร้านชุดชั้นในนะคะสำหรับท่านสตรีนะคะ วันนี้ เมย์ไฟเดย์นะคะ แล้วก็
พบไทรอัมค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามีโปรสินค้ามานำเสนอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะวันนี้มีโปรสินค้าอะไรบ้างคะพี่ช่วงนี้
ค่ะ ตอนนี้แผนกชุดชั้นในไทรอัมนะคะ ซื้อครบ 1 ชิ้นลด 30% ซื้อครบ 3 ชิ้นอะไรก็ได้นะคะ ทั้งเคาน์เตอร์ลดทันที 50% ค่ะ
มีตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะพี่
เริ่มวันนี้นะคะ ถึงวันที่ 12 สิงหาคมนี้เลยค่ะ
จัดไปนะคะสินค้านี้มีโปรโมชั่นในช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ ถ้าไม่สะดวกหรือว่า ไม่มีพาหนะเดินทางมานะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดสินค้ากับเราได้นะคะ ที่เบอร์ 0611563351 นะคะมาเรามาดูรายละเอียดของสินค้ากันเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็จะขอแนะนำตัวใหม่ล่าสุดของ Triumph เลยนะคะ ก็จะเป็น Aqua Acacia นะคะ Aqua Acacia จะเป็นในรูปแบบของ Deep V นะคะ เก็บเนื้อด้านข้างนะคะ แบบนี้เลย
โอ้
เก็บเนื้อด้านข้างนะคะ มีทั้งแบบมีโครงและก็ไม่มีโครงนะคะ มีด้วยกัน2เฉดสีนะคะ คือสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้านะคะ สีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้านะคะ ถ้าไม่มีโครงนะคะ ก็จะมีลูกไม้ระบายอยู่ด้านล่างนะคะ ด้านในจะเป็นผ้าวินคูนะคะ ด้านในคือจะมีรูระบายอากาศ แล้วก็มี side support นะคะ ซึ่ง side support เนี่ยไม่มีโครงก็ใส่ให้อกชิดสวย เป็นทรง Deep V ทรงกลมสวยนะคะ ตรงนี้สำคัญเลย แล้วก็จะมาอีกรูปแบบหนึ่งคือรูปแบบของมีโครงนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ สวยมากเลย คือใส่แล้วอกชิดสวยนะคะ
มีรอบอกแบบเล็กๆไหมคะพี่
มาคู่ รุ่นนี้นะคะ
สำหรับไซส์มินิหนูว่าแบบถ้าหนูอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ มาตั้งแต่ B70 นะคะ ถึง C80 เลยค่ะ เก็บเนื้อด้านข้างสวยมากนะคะ มาเข้าชุดกับกางเกงชั้นในนะคะ นี่นะคะ มาในรูปแบบของฮิปมี2สีเหมือนกันค่ะ คือถ้าซื้อ1ชิ้นนะคะ ลด 30% ซื้อ3ชิ้นนะคะ Triumph วันนี้ลด 50% นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงใน2ตัวอย่างนี้นะคะ หรือว่าเสื้อชั้นใน1ตัวอย่างเงี้ย3ชิ้น อะไรก็ได้นะคะ รวมกันทางเคาน์เตอร์ 3 ชิ้นวันนี้ชุดชั้นใน Triumph ลดทันทีค่ะ 50% เลยค่ะ
จัดไปค่ะ
ปกตินะคะ รุ่น Aqua Acacia นะคะ รุ่นนี้ตัวใหม่นะคะ ปกติราคา 2,050 บาท วันนี้เหลือแค่ 1,025 บาทเท่านั้นเองค่ะ
มีรุ่นไหนอีกไหมคะพี่ แนะนำแบบสำหรับสาวแบบอยากอกชิดใส่แล้ว firm มากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่ขายดีที่สุดในเอเชียนะคะ ก็จะเป็น Pure Invisible นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบใส่แบบว่าเต้าเรียบๆใส่เสื้อยืดบ่อยนะคะเอาไปละ <laughs> ใส่เสื้อยืดบ่อยนะคะ แล้วก็ต้องการเก็บเนื้อด้านข้างนะคะ ก็จะมีเอ็นเก็บเนื้อด้านข้าง แล้วก็ตัวนี้เป็นผ้าวินคูค่ะ แล้วก็มีช่องใส่เสริมให้ด้วยนะคะ ผ้าวินคูเนี่ยคุณสมบัติดีก็คือว่าเวลาเราออกไปข้างนอกอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เย็นแล้วก็สามารถระบายอากาศได้ดีมากๆค่ะ
ระบายอากาศ
รุ่นนี้นะคะมีด้วยกัน5สี สีเนื้อ สีน้ำเงิน
อ่า
อันนี้สีอะไรเอ่ย สีม่วงค่ะ สีดำ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตวาง สีดำค่ะ
สีดำคือปังมาก
สีเทานะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกให้ใส่กับเสื้อที่เข้าชุดกันได้เลยนะคะ ปกติรุ่นนี้ราคา 1,390 บาท วันนี้เหลือ 395 บาทค่ะ
มีโปรอีกไหม
หมดแล้ว
ค่ะสำหรับสินค้าพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็อย่าลืมติดตามเฟซบุ๊กของเราเนี่ยนะคะเพจ Friday Shop นะคะพี่อยากจะฝากอะไรลูกค้าไหมคะ
ย้ำอีกทีนะคะว่าวันนี้ชุดชั้นในไทรอัมนะคะ 1 ชิ้น 30% 3 ชิ้นลด 50% ทั้งเคาน์เตอร์ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 สิงหาคมนี้เลยนะคะ
ถ้าลูกค้าก็อยากฝากเพจนะคะ เพื่อนช่วยช็อป Friday ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกก็สามารถโทรมาหาเราได้นะคะ ย้ำอีกทีนึงค่ะ 0611563351 ค่ะ หรือท่านใดสนใจที่จะสะดวก inbox ก็ inbox ทักมาหาเราได้นะคะ พร้อมที่จะวิดีโอคอลให้ท่านเห็นสินค้าได้ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
Faster.